หน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิ พอสว ประจำจังหวัดแพร่ ออกให้บริการตรวจรักษาโรคแก่ประชาชน ร่วมกับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน วันนี้ที่โรงเรียนบ้านนานหลวง ประชาพัฒนาตำบลสะเอียบ อำเภอสอง จังหวัดแพร่ นายธรรมนูญศรีวรรณะ รองผู้ราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานในการจัดกิจกรรม การออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือ พอสว ประจำจังหวัดแพร่ ที่ออกหน่วยร่วมกับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนโดยให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป ทางทันตกรรม แพทย์แผนไทย การให้คำแนะนำการตรวจมะเร็งเต้านมด้วยตนเอง ตลอดจนให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ทั้งนี้เพื่อสนองพระปณิธาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ซึ่งปัจจุบันทรงดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิ พอสว ในการดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารให้ได้รับบริการทางการแพทย์อย่างทั่วถึงอย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน มีหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนมาให้บริการประชาชนในด้านต่างๆ เพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อน และความต้องการของประชาชนในพื้นที่ นอกจากนั้นได้มอบพันธุ์สัตว์น้ำ มอบพันธุ์พืช และให้บริการทำหมันในสุนัขและแมวของประชาชนด้วย